เขาก็บ่เคยเห็นสวรรค์แล้วสวรรค์ที่พระพุทธเจ้าว่านี่มันอยู่หม้องใดครับหลวงปู่ครับ
มันก็มีทั่วไปคือกัน
สวรรค์อยู่ทั่วไป
เออกันกันทำดีก็เกิดเป็นสวรรค์ได้
เข้าใจแล้วละบาด
กันทำดีมันสวรรค์ อันเทวดาก็มีหลายชั้น อันภูมิเทวดาก็นอน รักษาศีลให้ทาน เจริญภาวนาพุทโธนี่ก็เป็น ภูมิเทวดาขั้นต่ำ
แสดงว่าหลวงปู่แสดงว่าเทวดาบ่ได้อยู่เทิงฟ้า
บ่อยู่กันดินก็มี น้ำต้นไม้ก็มีรุกขเทวดาอากาศเทวดา
ก็อยู่บนโลกนี้เพียงแค่คิดดีปฏิบัติดีอันนั้นก็เป็นสวรรค์แล้ว
จะเป็นสวรรค์
บ่ต้องตายก็ขึ้นสวรรค์ได้ตัวนี้
เออไปสวรรค์ได้
มนุษย์เฮาก็ขึ้นสวรรค์ได้ซุมื้อ
สวรรค์ได้เสมอ บ่มี
โอ้ อันนี้ความรู้ใหม่เลยหลวงพี่ หลวงปู่เคยไปเที่ยวบ่ครับ
บ่
ไป ไปไปเที่ยวสั้นพรหมสั้นนั่นสั้นนี่
บ่ มันเคยกับติดต่อบ่ได้
ติดต่อบ่ได้
อืม
โทรโทรโทรบ่
โทรจิต
โทรบ่ติด
โทรจิตบ่ติด เออ แต่ไม่เป็นโรคกันโทษติดอยู่ เฮ็ดอันนั้นมองนี่มองนั่นมองนี่แต่โทรจิตติดอยู่ อันตามพุทธศาสนาก็ว่ามีอย่าง โลกเดรัจฉานทิพย์ บำเพ็ญศีลเป็นน้อยก็เกิดเป็นโลกทิพย์ของเขาเจ้าเลย
หลวงปู่เหลียวเห็นเทวดาเหลียวเห็นนาคโดยตาเนื้อบ่ครับ
บ่จิตทิพย์สัมผัสเอา อันก็อันเราก็จะสมมติเอา สมมติว่ามีก็มีกันโลกโลกไม่มีเต็มไปด้วยความสมมติ สรุปแล้วคือโง่เลยคือ
สรุปแล้วก็คืองู
เออ <laughs> น่ากระไร คือเฮาสมมติอันนี้ต้องเป็นคนเด้อ ก็เป็นคนไปความเข้าใจ
แสดงว่าร่างกายเฮาซุมื้อนี้ก็สมมุติขึ้นว่าไปซื่อๆ
เออสมมติ คันตามหลักศาสนากัน ก็มีดินมีน้ำลมไฟอากาศ
ครับ
นั่นเลยตั้งว่านะโมพุทธายะ นะน้ำโมดิน
วัตถุมงคลของหลวงปู่นี่กะกะหลวงปู่ก็บอกเทพเทวดา
มันเบิ่งเอาดินฟ้าอากาศเบิ่งเอา
อืม
ม่อนของข่อยว่า เขาสมมติซื่อ
หลวงปู่บอกว่า หลวงปู่บอกว่าบ่แม่นของหลวงปู่
ให้ดีนักน้อยจักน้อยนะเขาว่าให้ดีหลาย เออเออเขาหาวางกันเนาะ
แสดงแสดงว่าเทพเทวดาต่างๆนี่กะกะทำหน้าที่แทนหลวงปู่จริงๆแล้วหลวงปู่บ่ได้ไปรักษาพวกผมติครับ
บ่
บ่
<laughs> อีหลี
แล้วเราผู้ใดไปรักษาพวกผมซั่นน่ะ
แล้วถ้าเขาได้จัดการเขาฝันนั่นฝันนี่แล้วถ้าเขาได้จัดการ
อันที่อันอันที่ไปเข้าฝันคนนี่ก็บ่แม่นหลวงปู่ไปเข้า
บ่เทพ
เทวเทวดา
เทพมันในสถานที่นั้น
เทพพวกนี้เขามาอนุโมทนาเอาเองหรือว่าหลวงปู่บอกเพิ่นครับ
อยากได้บุญนำกับมา
อืมครับ
นิรมิตเป็นรูปปูไปตัวผู้นั้นผู้นี้เอง
โอ้ นั่น
เทพกับเตือน
เทพเทพก็เก่งคักเนาะเทพเทวดาก็ได้
เขารู้ตน
เดี๋ยวตัวหลวงปู่
เออ
เป็นหยังคือเลือตน
ชักเป็นยังไงว่ารู้ตนบ้างนะ
หลายคนหลวงปู่ผู้ใดก็มาเว้าสู่กันฟังว่าหลวงปู่ไปเข้าฝัน
เออผู้อื่นแท่ง
จริงๆเราเป็น เทวดาเพิ่นไปดลจิตดลใจเอง
จังมันเอียงมันตัวคนมากไป
<laughs> ตัวคนมาเด้อ
มันเป็นไปอย่างไรเลยเนี่ยนะ
ครับ